นี่ทำอะไรกันครับ
เอ่อวันนี้จะส่งมอบรถ Mazda BT ห้าสิบ ครับให้ลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ อ่าก็ก่อนออกนะครับวันนี้เราก็จะมีการเช็คทุกอย่างให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพวกระบบไฟนะครับอาของเหลวนะฮะแล้วก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะฮะ ปลอดภัยไร้โควิดแน่นอนนะครับซื้อรถที่ร้าน CheerAuto นะฮะนี่นะครับของเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแผงประตูนะฮะเบาะข้างหน้าเบาะข้างหลังคอนโซลหลังคามือจับทุกอย่างเราผ่านการฆ่าเชื้อทุกอย่างเลยนะครับซื้อรถที่ร้าน CheerAuto สบายใจได้เลยนะฮะแล้วก็เคสนี้ลูกค้าไม่ลงมาดูรถนะฮะก็คือดูจากเราออนไลน์มานะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ปลายทางเรามีเจ้าหน้าที่ของธนาคารนะครับวิ่งไปเซ็นให้ลูกค้าถึงที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็เคสนี้ลูกค้ารอรับรถสวยๆได้เลยนะครับปลายทางอ่าอันนี้จะเป็นขั้นตอนหนึ่งนะฮะก่อนเราส่งมอบนะฮะก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับร้าน CheerAuto ของเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายเพื่อนๆอยากได้รถสวยสภาพดีราคาไม่แพงนะฮะมาที่ร้าน CheerAuto ได้เลยนะครับซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนยาวผ่อนนานได้แปดสิบสี่งวดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับเพื่อนๆโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ร้าน CheerAuto อ่าเดี๋ยวให้ตากล้องนะครับเดินดูรอบๆรถเลยนะฮะ ก่อนเราจะส่งมอบนี่นะฮะขัดสีเคลือบเงาให้ลูกค้านะครับทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟถอยไฟผ่าหมากไฟส่องป้ายทะเบียนเซ็นเซอร์ถอยทุกอย่างนะครับ นี่นะเพื่อนๆจะสังเกตว่าสีเนี่ยจะเงางามมากๆนะฮะ อ่าเนี่ยครับเงาจริงๆฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนก่อนการส่งมอบนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ขึ้นรถสไลด์แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปติดตามกันตอนเอารถขึ้นรถสไลด์นะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเรากำลังจะนำรถนะฮะขึ้นรถสไลด์นะครับนำส่งให้ลูกค้านะครับก็ ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับที่ได้รถ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้สภาพดีช่วงล่างแน่นนะครับเครื่องยนต์ดีนะฮะ แล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่า คุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทุกคันนะครับอ่า โอเค โอเคนี่นะฮะเดี๋ยวพาช่างกล้องนะครับชมรอบๆรถนี่นะครับก็ การส่งมอบรถของเราก็ปลอดภัยทุกขั้นตอนนะครับอันนี้คือ รถสไลด์ก็คือที่เรา ใช้งานกันประจำประจำนะครับพี่ก็ตัวนี้ส่งไปถึงปราจีนบุรีปราจีนบุรีประมาณกี่ชั่วโมงพี่
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับผม
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งโอเคยังไงผมฝากให้ลูกค้าด้วยนะพี่นะนี่นะครับก็เป็นพี่โตนะฮะก็คือเราใช้บริการกันประจำวิ่งทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตกนะครับ ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าสุดยอดมากๆนะฮะอ่า ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากได้รถสวยนะครับราคาไม่แพงนะครับก็เรียนเชิญที่ร้าน CheerAuto นะครับก็ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะสำหรับเจ้า Mazda คันนี้อย่างที่ผมบอกยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับก็เอารถคันนี้นะฮะไปใช้งานขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมแมนนะครับจากร้าน CheerAuto ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ